สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะ วันนี้ขอเปิดตลาดกับคุณน้าคนสวย คุณน้าเผือกนะคุณครูพรสุดาตามสถิตนะคะ เป็นครูที่สอนคุณครูกุ๊กตั้งแต่นู่นสมัยเรียนอยู่ที่กุชินารายณ์จนกระทั่งมาเป็นครูอัตราจ้างด้วยกันเนาะคุณเนาะน้าเผือกเนาะแล้วก็มาเกษียณพร้อมกันรุ่นเดียวกันเลยนะคะ ปีนี้ค่ะ ค่ะ มีอะไรบ้างคะมาดูนะคะ มีกุ้งตัวใหญ่เลยค่ะ big size เลยนะคะ อยู่ที่ราคา 320 บาทค่ะ กุ้งตัวนี้นะคะ
กล้ามกรามเหรอคะหนู
ค่ะ ไม่ค่ะ เป็นกุ้งผู้ค่ะ ถ้าเป็นกุ้งก้ามกรามเนี่ย มันจะเป็นตัวนี้ก็คือเนื้อเขาจะไม่เยอะเหมือนกับพวกนี้นะคะ แล้วก็ทีนี้นะคะก็คือเป็นกุ้งตัวนี้นะคะ รีบมานะคะกิโลละ260 บาทเนี่ยค่ะ คุ้มสุดคุ้มเลยนะคะ ตรงนี้นะเอาไปย่างนะเขาดาวคืนนี้เลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยนวลหมึกค่ะนวลหมึกอยู่ที่ราคา 300 บาทค่ะ หมึกหอมค่ะ 300 บาท หมึกกระดอง 300 บาท ของมาเมื่อเช้านี้นะคะ แล้วก็เหลือแค่นี้นะคะ แล้วก็เนื้อหมึกกระดองอยู่ที่ราคา 300 บาทค่ะ
ก็เนื้อหมูกระดองแล้วเราไม่ต้องหนวดหรอกเนาะ
ค่ะเนื้อหมึกกระดองนะคะ และทีนี้ก็คือสินค้าที่จะกินเป็นพวกหมูกระทะนะคะเซตหมูกระทะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ สันคอสไลด์ หมึก คอหมึกนะคะ ไส้อ่อนหมักนะคะปลากระพง หมูหมักนุ่ม หมูหมักนุ่ม หมูหมักกระเทียมพริกไทยนะคะ แล้วก็ชุดคู่หูนะคะ แพ็คคู่นะคะ ก็มี3ชั้นสไลด์แล้วก็
ให้กินหนวดไป
สันคอสไลด์นะคะ เนี่ยอยู่นี่ทั้งหมดเลยนะคะ ครบเซตเลยตอนนี้นะคะ ขอเชิญนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ปูอัดเบนโตะ จอปู ทั้งหมดทั้งมวลคือสินค้าที่มีในสะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือบรรยากาศลูกค้าครับคั่งมากเลยนะคะ ใครมาช้าคือหมดอดนะคะ วันนี้นะรีบมาซื้อค่ะ ที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ